นี่นะครับมาดูบรรยากาศตอนเช้านะครับ หมอกเยอะมากนะครับ ลูกสาวผมนี่ชอบส้มตำมากเลยนะครับ กิน
ดีฟเรือดีฟเรือดีฟ
เอามากนะครับ สวัสดีตอนเช้า สวัสดีครับตอนเช้าก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่นะครับ มาดูบรรยากาศตอนเช้านะครับ หมอกเยอะมากนะครับ หมอกขึ้นจากน้ำบานเลย นี่หมอกนะครับ
หมอกหรือควัน
หมอกครับหมอกครับลูก บรรยากาศสุดยอดมากตอนเช้านะครับ หมอกลอยผิวน้ำเลยนะครับนี่ปึ๊บ อากาศดีมากเลยนะครับ ตอนเช้า อุณหภูมิไม่หนาวมากนะครับ อยู่ประมาณสัก 15 องศานะครับ เย็นๆนะครับ แสงแรกของวันครับ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราไปกินข้าวกัน มาดูว่าอาหารเช้าวันนี้จะมีอะไร ถึงแล้วครับ ผาเรืองคาเฟ่นะครับ เป็นอีกหนึ่ง signature นะครับของเมืองเฟืองนะครับ ตรงนี้เป็นคาเฟ่ที่ นักท่องเที่ยวไทยก็มาเยอะนะครับ นี่ดู บรรยากาศก่อน โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ ถ่ายรูปนี่เป็นวิวภูเขาเลยนะครับ เขาหินปูนอย่างสูงครับ ฝั่งนู้นก็จะวิวภูเขาวิวทุ่งนา แต่ถ้ามาหน้าที่มันเป็นหน้าฝนหน้าทำนาน่าจะสวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูในคาเฟ่กันดีกว่านะครับ สำหรับคนที่ ใช้รถไฟฟ้าก็มีที่ชาร์จให้ด้วยนะครับ ที่ชาร์จ EV ไปลุย แต่วันนี้บรรยากาศอากาศอย่างร้อนเลยนะครับ
ดีแต่ว่าแดดมันร้อน
แดดร้อนมากครับ
จำมั่มจังเลย น่ารัก
<laughs> นี่ครับดูบรรยากาศผาเรืองคาเฟ่นะครับ ส่วนมากก็ 90% ก็ เป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยนะครับ เราฝั่งนี้ดีกว่า ลูกสาวคนสวย
มัทฉะน้ำผึ้งมะนาวสอง
อันนี้
นี่ไง
นี่เอานี้ดีกว่า
ขนมปัง ขนมปังอะไรอ่ะ อ่านว่าอะไร
เดี๋ยว เอาอะไรเบาๆไปก่อนลูกเพราะว่าคุณพ่อสั่งเมนูกับข้าวที่ร้านไก่อบโอ่งไว้ด้วย
อันนี้คืออะไร
หลายเมนู
เอาอันนี้ อ่านว่าอะไร
อันนี้โทษ
ฮันนี่โทสโอเคเออ
อันนี้โทษ มีน้องๆน่ารัก มีสองคาเฟ่ฝั่งนี้ก็มีอีกหนึ่งคาเฟ่นะครับ เราไปดูชั้นบนกัน นี่มีน้ำด้วย ดูวิวตรงนี้ก่อน วิวสวยมาก เดี๋ยวไปกินกาแฟก่อน เดี๋ยวเสร็จจากผาเรืองคาเฟ่นะครับ เราก็จะไป กินข้าวที่ร้าน เขาบอกว่าชื่อมันคือร้านไก่อบโอ่งนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าชื่อร้านอะไร แต่คนที่นี่เขาเรียกว่าร้านไก่อบโอ่ง พอดีเมนูอาหารคุณพานุเจ้าของทริปทัวร์ครับ เขาส่งมาให้ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ เขาโทรสั่งจองโต๊ะให้เรียบร้อยนะครับ คือทัวร์ที่นี่บริการถือว่าเป็นบริการดีนะครับ ทั้งคนขับรถ พวกนี้บริการดีหมดนะครับ กระเป๋านี่แทบไม่ได้ยกเลยนะครับ สามารถบอกจอดแวะได้ตลอดทางรถสะอาด รถที่เราจองมาเนี่ยสะอาดมากนะครับ พี่ๆบริการดี ถึงแล้วครับ กินข้าวเที่ยงก่อนกินข้าวเที่ยงก่อน
ก็ว่าทำไม
เฮ้ยมีแอ่งน้ำล้างมือด้วยนี่มีกระบวยด้วยเห็นไหม อันนี้ชื่อร้านนะครับชื่อร้าน ร้านไก่อบโอ่งเสียลี่นะครับเมืองเฟืองนะครับ ที่นี่ก็ถือว่าเป็นร้านดังเลยนะครับเต็มทุกโต๊ะนะครับต้องจองคิวนะครับ
ขอบ
มาแล้วอาหารมาแล้วนะครับ เมนูวันนี้เราสั่ง
ไม่ใช่
ไก่อบโอ่งที่แรกสั่งเป็นทาปลาแดกไปแต่ทีเนี้ยน้องเขาจัดมาให้ผิดก็เลยเป็นธรรมดาไม่เป็นไร
มีไก่ อบโอ่ง ไม่เป็นไร ไม่ต้องเค็มนะครับก็คือ
เออไม่เค็มเดี๋ยวเสียเวลา
เดี๋ยวเสียเวลานะครับอาหาร
อันนี้จะเป็นตำหลวงพระบาง ตำหลวงพระบางอันนี้คือน่าจะแบบเลิศส่วนนี้เป็นลาบเป็ด
นี่ ลาบเป็ด
ลาวแล้วก็อันนี้เป็น
ลาบเป็ดบวกแกง
น้ำแกง
ใช่ครับก็คือแกง
น่าจะเป็นน้ำต้มกระดูก
น้ำต้มกระดูกเหมือนบ้านเราเนาะ
น้ำซุปน้ำซุปเออ
ลูกสาวไม่น่าจะพลาดเมนูส้มตำเหมือนเดิม ลูกสาวผมนี่ชอบส้มตำมากนะครับ กินได้ทุกวันก็ได้ส้มตำนะครับ
ไม่เอานิดเดียว
ปกติจริงๆเมนูพวกนี้ต้องกินกับข้าวเหนียวนะครับกินข้าวเหนียวมาหลายวันแล้ว
หนึ่งทับพี่ใหญ่
ใหญ่ครึ่งทับ
ขออนุญาตชิมเลยนะครับเดี๋ยวต้มเป็ดก่อนเมนูลาบเป็ดเนี่ยผมชอบมากนะครับ
แล้ว
นะคะ
โหต้มเป็ดอย่างดีอะ
หนึ่ง
ลาบเป็ดนะครับ
หนึ่งทับที หนึ่งทับที
ที่เราพักเมื่อตอนเมื่อกี้เรียกอะไรอ่างน้ำตรงเหรอ
หนึ่งทับที
น้ำตรงรีสอร์ทเมื่อกี้ที่เรามาผาเรืองคาเฟ่
มันไม่ขึ้น
อร่อยถึงเครื่องมาก ไก่อบโอ่งที่นี่คือผมบอกว่า
อืมเดี๋ยวไปมอง
มันดีมากนะครับ มันจะไม่แห้งเนื้อมันจะฉ่ำๆนะครับ ขออนุญาตใช้มือนะครับ ตำหลวงพระบาง
<laughs>
ลองบอกรสชาติดิเพราะว่าพ่อไม่ค่อยถนัดเหมือนหนูอะตำหลวงพระบางอะชิมกันอร่อยบอกอร่อยไม่อร่อยบอกไม่อร่อยเลย
ลอง
แฮปปี้อร่อยทุกอย่าง
อร่อย
แฮปปี้อร่อยทุกอย่าง
เป็นไงบ้างครับไ
แล้วที่มันเป็นอันนี้คืออะไร
ก่ย่างเป็นไงบ้าง
อืม
หลวงพระบางอ๋อ
เขาจะไม่สับเหมือนบ้านเรานะลูก มันจะเป็นเส้นเหมือนก๋วยเตี๋ยวอะก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ใช่หลวงพระบางก็เป็นเมืองหนึ่งของประเทศลาวเหมือนกัน เป็นไงบ้างครับ
อืม
ไก่ย่าง
มาพี่กินข้าวด้วยกันค่ะ
<laughs>
กินแล้วบอก จ้า
ลาบเป็ดครับ ลาบเป็ดคืออร่อยมาก
อืมพริกค่ะ
หนูไม่อยากเอาน้ำจิ้ม
อืมกินน้ำจิ้มมันหนู
หนูน้ำจิ้มแบบ
คือรสชาติเหมือนเราลาบเองครับ แต่ส้มตำต้องบอกว่าส้มตำที่นี่อร่อยมาก นะครับ ส้มตำอร่อยแทบจะทุกร้านนะครับส้มตำนะครับ
อร่อยมาก
อาหารคือผ่านทุกเมนูครับ ต้องบอกว่าดีทุกเมนูร้านนี้ เต็ม10ให้เท่าไหร่
เก้า
ให้9เลยนะร้านนี้ให้9เลย
ยังไม่ถึง10
แต่จริงๆผมเป็นคนหนึ่งที่ไปไหนมาไหนนี่ผมจะ ซีเรียสเรื่องกินมากผมเป็นคนกินง่ายก็จริงนะครับแต่ผมจะทำการบ้านไปแบบละเอียดยิบ ถ้าผมจะเดินทางครับแต่ทีนี้สำหรับคนที่ไม่ชอบกินปลาร้า
แต่
แรงเกินไป
ไม่มีขม
ก็อาจจะไม่ชอบนะครับแต่สำหรับผมปลาร้าเนี่ยต้อง คำว่าส้มตำนี่ปลาร้าต้องโดดมาเลยสำหรับผมอะ กลิ่นนี่ต้องโหน่งมาเลยครับ หลังจากนี้ไปเดี๋ยวเรา
นู่นนู่นตรงนู้น
กินข้าวเสร็จเดี๋ยวเราไปเข้าที่พักกัน กิจกรรมต่อไปเดี๋ยวล่องเรือคายักโอ้โหลูกชายชอบเลย เป็นไงล่องเรือคายัก
สนุก
โอ้โหชอบเลย
หนูอยากพายอีก
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่
เอออะ
แพริมน้ำเมืองเฟืองเราอย่างนี้ดีกว่า โอเคครับเดี๋ยวเจอกันครับ มาแล้วครับมาถึงแล้ว ที่ฟักเมืองเฟืองนะครับ อันนี้ชื่อแพโรแมนติก รีสอร์ทนะครับ ขอดูที่พักหน่อย โอ้โหห้องดีอยู่นะ ต้องบอกก่อนนะครับว่าที่พักที่นี่ห้องพักถูกมากนะครับถูกเลยนะครับ นี่นะครับ มีเตียงเสริมนี่เตียงเสริม เดี๋ยวขอดูห้องน้ำหน่อย โอ้โหห้องน้ำนี่ที่ทำน้ำอุ่นสบู่ นี่ ดูวิวหน้าห้องก่อนนะครับ น้ำคือใสมากนะครับ น้ำแบบไหลเชี่ยวใสมากนะครับแต่น้ำไม่ลึกนะครับนี่มองเห็นพื้นเลย น้ำก็อยู่ประมาณสัก50 เซนประมาณนี้นะครับ แล้วที่สำคัญมีเรือขายของ นี่ครับมีส้มตำมีไก่ย่างมีอะไรอ่ะมีเป๊ปซี่ขนมจิปาถะนะครับ กิจกรรมต่อไปคือล่องเรือคายักนะครับของที่นี่ เดี๋ยว พี่ๆที่ เรือคายักเขามารับเดี๋ยว ดูกิจกรรมตอนนู้นเลยนะครับ
ดีฟเรือดีฟเรือดีฟ โดนบุ้ม
อันนั้นนี่ยังครับ เอ็นงัว เอ็นงัวแห้งทอดระวังตกน้ำลูก ไก่ปิน เอาเป๊ปซี่นะครับเป๊ปซี่ใส่แก้ว ครับเอาแก้วหนึ่ง ใส่น้ำแข็งน้ำเด้อ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปนั่งเรือเล็กไปต่อนะครับ เดี๋ยวเราจะไปพายเรือคายักกัน บอกได้เลยนะครับว่าที่นี่คือสายตี้แบบ 100% นะครับ ถ้าใครชอบสงบ แบบว่าฟินๆเหมือนบ้านเราไม่มีนะครับที่นี่บอกได้เลยว่าที่นี่คือสายตี้ 100% ทุกคนชอบสนุกมากเลยนะครับที่นี่ จะมีแพเครื่องเสียง แม่ แดดแรงมาก เอามือออกมือมาอย่าจับขอบเรือเลยลูกมือหักมือขาดได้เลยอ่ะ
ไปไหนต่อ
นี่ไงไปขึ้นรถกระบะคันนั้นไงลูก โอเคถึงแล้วไปลงเดี๋ยวจะจับขอบเรือนะลูกบึ้มนี่เห็นไหมเวลาเรือมันชนท่ามันจะอย่างเงี้ย โอเค เรากำลังจะไปพายเรือคายักกันครับ จำได้
ว้าว โคตรดีเลยอ่ะ
ดีเลยอ่ะ แพตรงนี้คือดีมาก
พ่อถ่ายรูปให้หน่อย
มันสามารถทำให้ขาคนขาดได้ไหม
จิ้มซ้ายซ้าย ซ้ายขวาขวาขวา
ต้นไม้เอ้ย
โอเค
ต้นไม้ สวยอ่ะ
สวยไหม
ชนชนชน
พูดอะไร <laughs> เรียบร้อยอย่างนี้ <laughs> ชนสาวๆชนสาวๆ ไป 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 โอ้ อ้วนเก่งอย่างเลยชูชีพอะไรทำไมอยู่บนหัวงั้นน่ะ โอ้โหเด็กๆได้เลยกินเนี่ย
หมูกระทะครับ
โอ้หมูกระทะมันฉ่ำดูกุ้งดิตัวเบ้อเร่อเลย